และในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะนำขี้เลื่อยค่ะ อันนี้คือขี้เลื่อยที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ขี้เลื่อยถือเป็นส่วนผสมหลักในการทำก้อนเชื้อเห็ดเลยค่ะ จากนั้นก็นี่ค่ะ ปูนขาวค่ะ ปูนขาวก็ตามสูตรได้เลยค่ะ plaster powder นะคะ จากนั้นเราก็มีส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างก็ดีเกลือค่ะ ดีเกลือใส่ตามสูตรและตามปริมาณค่ะ ค่ะ หลังจากดีเกลือแล้วนะคะ ก็จะตามไปด้วยธาตุอาหารของเห็ดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของธาตุอาหารของเหล็กกันนะคะ นี่ค่ะ ธาตุอาหารของเหล็กถือว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ เห็ดจะออกดอกได้ก็จำเป็นจะต้องมีธาตุอาหารตรงนี้ช่วยด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นคล้ายๆเหมือนลำนะคะ แต่ก็เป็นธาตุอาหาร หลังจากเราได้แล้วนะคะ เรานำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้มาผสมนะคะ ในถังปั่นแบบนี้ค่ะ แต่เราถึงเวลาเราเปิดมอเตอร์ถังก็จะปั่นนะคะ จากนั้นแล้วเมื่อเราปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นขี้เลื่อยที่ผสมแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปบรรจุใส่ถุงค่ะ ก่อนที่จะไปหยอดก้อนเชื้อค่ะ แล้วเราก็จะทำการหยอดเชื้อลงไปในก้อนเห็ดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำมันไปพักเอาไว้ในห้องปลอดเชื้อนะคะ หลังจากพักไว้แล้วเราก็สามารถนำไปจัดจำหน่ายได้ แล้วก็นำไปทำเป็นผลผลิตในการทำดอกเห็ดหูหนูได้เลยค่ะ